ลงวันถูกตอม
พุทธศาสนิกชนชาวไทยต้องสูญเสียพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ศิษยานุศิษย์ทั่วทุกสารทิศต่างทยอยเดินทางมากราบสรีระ พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด ซึ่งละขันอย่างสงบ รวมถึงนักร้องชื่อดังแห่งวงการเพลงไทยยุค แปดสิบ นามคีรีบูน ต้นตำรับเพลงรอวันฉันรักเธอ อ๊อด รณชัย ถมยาปริวัติ
อดีตเมื่อครั้งที่ชาติไทยกรุงศรีแตก แผ่นดินไทยเสียให้พวกเขา พระเจ้าตากสินรวมไพร่พลพี่น้องเรา ต่อสู้เพื่อเอาไทยกลับคืน ฝ่าชีวิตฝ่าตายฝ่าคมมีดกรีดแทงพระเจ้าตากสินท่านยอมแลกด้วยชีวิต ตั้งกองทัพรวมไพร่พลก่อกำลังสู้อีกคนพระเจ้าตากสินท่านสู้ตายเพื่อชาติไทย และในวันนี้ลองหันมองไทยของเรา ไม่ต่างกับคราวเสียกรุงศรี อิสรภาพพี่น้องไทยต้องริบหรี่ ก็เราเป็นหนี้ต่างชาติเขา ซึ่งในวันนี้ไม่มีพระเจ้าตากสินสู้นำแต่ในวันนี้เรามีหลวงตา ท่านเป็นพระบวชเรียนสืบและสานพระศาสนาแต่ท่านมาท่านมาช่วยชาติไทย แต่ท่านมาท่านมาช่วยชาติไทย หลวงตามหาบัว หลวงตา มหาบัวหลวงตา มหาบัวหลวงตา มหาบัว
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
โอ้
พี่ออสสวัสดีค่
อ๊อด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ะ
ออสครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับครับ
เอาน้องฝน
เออ
ครับคุณกนกครับคุณสุวิทย์ครับ
เอา
ฮะ
ว่าไม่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 พี่ไม่ต้อง
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอฮะ ไม่เขาบอกว่าจะต้องให้นักร้องเป็นคนนั่งนะครับ
เออ
เขาบอกว่าคุณกนกจะเป็นคนร้อง
โอ้โห โอ้โห
มีดวงใจหนึ่งดวงใช่ไหม
โอ้
อ๋อครับแต่
อย่าร้องเพลงนี้ค่ะพี่
นะ
แต่ว่าเพลงเมื่อ
นะ
ทำไมฮะ
สักครู่นี้เพลง
หลง
หลวงตามหาบัวกู้ชาติอันนี้แต่งแต่งนานหรือยังครับ
ครับ หลวงตามหาบัวครับพี่สุวิทย์ฮะ คือผมแต่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฮะ
สองพัน
อ๋อ
ก็
ห้าร้อยสี่สิบ
ตั้งแต่
ตอนต้มยำกุ้ง
อ๋อ
สี่สิบฮะช่วงช่วงหาช่วงต้มยำกุ้ง
เลย ค่ะ อ่
โครงการโครงการ
อ่าช่วง
า
ของหลวงตาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วแล้วพี่อ๊
ใช่ครับ
เออ
อดเป็นลูกศิษย์หลวงตามาตั้งแต่ปีไหนคะ
ก็ประมาณนั้นครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยได้อ่านประวัติท่านอ่านประวัติหลวงปู่มั่น
อืมอืมอาจารย์
นะฮะจากจากตำราของหลวงหลวงตามหาบัว
ครับ
คือผมเองเนี่ยผมรับใช้พระกรรมฐานมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆก่อนที่จะเข้าวงการเพลงอีก
อื ม นะครับ
ฮะยังเป็นเด็กหัวเกรียนนุ่งกางเกงขาสั้นเหมือนนักเรียนทั่วไป
อ๋อ ถ้าอย่าง อยากให้ดูภาพนี้นี่นะครับไม่ไหนก็พูดไว้ว่า
ฮะ ฮะ ครับ
นะฮะนะครับหลวงปู่มั่นแล้วก็รับใช้พระนะครับนี่นะฮะ
ครับ
ผมเห็นภาพวันนี้นะโอ้นี่นะครับเป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะครับมีพระอาจารย์มั่นหลวงปู่หลุยหลวงปู่ขาว
ครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยฮะ
แล้วนี่นะครับหลวงตามหาบัวองค์
ครับครับผม
เออ
สุดท้ายที่ลงมาจากกุฏิ
ฮะ
ครับ
พระนั่นนะครับเขาว่าจะไปพื้นที่ภาคอีสานดู
ครับผม
ครับ
เรือนี่ก็รู้นะครับถือว่าเป็นเกจิเลยใช่ไหมครับร้อน
อ่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้คุณออสเล่าว่าอะไรนะตอนที่
ใช่ครับใช่ครับ ฮะ
อืม
เป็นเป็นเด็กอะไรนะ
อ๋อเด็กนักเรียนนะผมรับใช้พระกรรมฐานไงฮะแล้วก็พอจากนั้นเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบซึ่งช่วงนั้นผมผมบวชพระนะบวชบวชอยู่ด้วยแล้วก็
เรื่องอะไร ฮะ เออ อ๋อ
ผมได้ฟังฟังเทปของท่านที่ท่านประกาศ ประกาศตัวท่านเอง
อืม
อืม
ว่าคือ ก็สรุปก็คือว่าท่านคือพระอริยะสาวกแล้วนะ
อืมอืมอืม
คือท่านคือผู้บริสุทธิ์
อืม
ครับ
ผุดผ่องแล้วนะท่านถึงนิพพานแล้วนะผมแบบน้ำตาร่วงเลยนะฮะ
อืม อืม
คือผมรับใช้พระกรรมฐานมาโดยตลอดผมรู้ว่า wording นี้หรือประโยคนี้เนี่ย
อืม
ไม่มีออกจากครูบาอาจารย์
อืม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 
แต่ละองค์ ไม่มีแต่ทำไมทำไมหลวงตามหาบัว
อืม ครับ
ถึงพูดประโยคนี้ออกมาแบบวันนี้พูดแล้วยังขนลุก
อืม
อืม
นะคือคือคือเราเราตื้นตันตรงที่ว่า
อืม
ท่านเสียสละมากที่พูดประโยคนี้
อืม
อืม
นะฮะคือเรารู้อยู่แล้วในในทางปฏิบัติเรารู้อยู่แล้วว่าท่านคือคือสำเร็จฌานขั้นสูงสุดอยู่แล้ว
อืม ตอนนั้นคุณออสก็ คือเป็นจุดเริ่มแรกที่
ใช่
รู้จักใช่ไหมฮะหลวงตามหาบัว
อ่าก็ก็ ก็ช่วงนั้นครูบาอาจารย์ผมก็บอกว่าเราต้องมาช่วยงานใหญ่กันแล้วนะ
ครับ
เออ
เป็นเป็นงานช่วยชาติ
โครงการผ้าป่าช่วยชาติ
ฮ่าฮ่าฮ่าผมก็บอกครับอาจารย์ครับผมได้ฟังเทปของหลวงตาแล้ว
อืม เออ
นะฮะฮะก็
คุณตอนนั้นคุณออสบวชที่ไหน
ตอนนั้นผมบวชอยู่ที่ระยองฮะ
อ๋อ
เป็นเป็นสายพระกรรมฐานเช่นกันฮะ
ครับพระป่า
เหรอฮะ
ฮะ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 
เหมือนกันนะอืมครับ
อ๋อ แล้วแล้วได้มีโอกาสไปที่วัดป่าบ้านตาดไหมฮะ
ไปครับไปครับหลังจากนั้นก็ไปฮะ
อืม อืม
ครับ
ฮะฮะ
แล้วก็มีโอกาสเอาทองไปร่วม
ครับ
คงจะเสียไปหลายแท่งเหมือนกันใช่ไหมคุณออส
อ๋อ ล่าล่าสุดสุดท้ายนี้ผมก็ไปวางข้างข้างข้างตัวท่านนะนะ
ฮะอ๋อเหรอฮะ
อืม
อ่าก็ก็เป็นทองคำที่ผมรวบรวมมาจากการทำคอนเสิร์ตคราวที่แล้วฮะ
อ่า
ฮะฮะจอมขวัญครับคือ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ผมทำคอนเสิร์ตแล้วก็ผมก็ขายซีดีโดยที่ผมไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะฮะ
อืม
แล้วตรงนั้นรวบรวมแล้วก็เป็นซื้อเอ่อเป็นเงินจำนวน สองแสนแปดหมื่นสองพัน แล้วก็ทองคำอีกประมาณสิบบาท
อืมอืม
นะฮะก็ไปถวายท่าน
อืม
ถวายหลวงตา
นะฮะนะฮะ
ตอนที่จัดคอนเสิร์ตตอนนั้นคุณจอม
อ๋อครับ
ที่ไปที่บ้านพี่ออส
ขวัญก็ไปสัมภาษณ์ใช่
ครับครับ
อ่าแล้วก็มีพี่ๆเขา
ตอนแมลงวันสัญจร
ฮะ
มาอ่าค่ะ
ครับอ่าช่วงที่ท่านเพิ่งมรณภาพไปนะครับคุณออสก็ได้ไปเคารพศพหลวงหลวงตาเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ ไปไปครับไปครับ
ไปเมื่อวันไหนนะ
ผมไปวันแรกเลยครับ
วันแรกนะครับ
ครูบาอาจารย์โทรมาอ๊อด หลวงตามรณะแล้วนะ
อืม
อ๋อตอนประมาณเกือบตีสี่ฮะ
ครับ
อืม
โห
อ๋อ
ก็คือเช้า
รีบรีบ
รู้ข่าวเลย
วันอาทิตย์
รีบรีบจองตั๋วเครื่องบินกันใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
นะฮะ
อ๋อ
โอ้
กำลังจองจองจองอยู่นะฮะที่ดอนเมืองจะกด enter เต็ม
เต็ม
โอ้
ฮะ
เหรอฮะ
ฮะเต็มของผมอ่าคิดว่าเร็วแล้วยังช้านะฮะแล้วก็แต่
คิดว่าเร็วแล้วยังช้า
อืม
ผมก็มาได้ตรงตรงที่สุวรรณภูมิฮะเป็นการบินไทย
ครับ อื
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
ม ครับ
ครับ
ไป
พี่ยอดคะ
ดู
อ่าเชิญค่ะ
โชคดี
บรรยากาศที่วัดเป็นไงบ้างตอนที่ได้ไปถึงวันนั้นนะฮะ
โอ้โหคนเนืองแน่นมากครับคนเยอะมากผมก็ไปอยู่ในบรรยากาศนั้นก็ไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์อะไรนะครับคือ
อืม
ก็ไปเดินอยู่กับประชาชนด้วยนะครับก็เบียดกันทหารต้องกั้นคือเขายังไม่ได้มีรูปแบบในการ
อืม ครับ อืม
ในการจัด
ตอนนั้นวันแรกยังไม่ได้จัดระเบียบ
ระเบียบการ ฮะฮะฮะก็ต้องกั้น เหมือนแบบทหารเอามือจับกันนะฮะจับกันเป็นแถวเลยกั้นแถวนี้ยังไม่ให้เดิน
อืมอืม
แถวนี้เดินได้
อ๋อ
พอปล่อยแถวนี้ทหารก็ไปกั้นแถวนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหคน
เออมันเป็นไฟแดงไฟเขียว
ฮะฮะฮะไฟเขียวไฟแดง
เออ
ใช่ฮะ
พี่ยอดคะ
คนเยอะมาก
คนที่เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวสิ่งที่ปิติที่สุดในการเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาคือคืออะไรคะ
เออนั่นคือข้อธรรมของท่านและข้อวัดปฏิบัติของท่านท่านเสียสละ
อืม
คือหลวงตามหาบัวเนี่ยนะฮะถ้ายังไม่ออกมาช่วยพระป่าช่วยชาติเนี่ยผมเรียนได้เลยว่าเงินทองที่มีคนบริจาคท่านมาที่ท่านสะสมมาตั้งแต่ท่านท่านท่านบวชมาเนี่ย
อืม ครับ
โทษนะฮะท่านสำเร็จอรหันต์นี่ท่านสำเร็จตอนตั้งแต่อายุสามสิบกว่าเองนะ
อืมอืม
สามสิบต้นๆเองนะฮะ
อืมบวชบวชอายุยี่สิบเอ็ด
อืมอืม
อ่าฮะฮะฮะท่าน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 เร็วนะฮะแล้วท่านก็ไม่เคยเปิดตัวเอง
แสดงว่าเร็วมากเหมือนกัน อืม
อืม
ครับ
นะฮะจริงๆมีเรื่องลับซับซ้อนอะไรมีมีอีกเยอะที่ที่จริงๆก็ไม่เคยที่จะพูดที่ไหน
ค่ะ
นะฮะเราอันนี้ก็บอกครูบาอาจารย์ไว้เราก็ฟังกันไว้แล้วก็โอเคถ้ามีโอกาสเราก็จะคุยให้ประชาชนได้รับรู้
อืม
อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นให้เป็นรูปธรรมคือหลวงตาช่วยชาติมาเนี่ยช่วยมาตลอดแล้วนะฮะ จะบอกว่าก่อนพระป่าช่วยชาติเนี่ยเงินของท่านเนี่ยเป็นเป็นหมื่นล้านแล้วนะ
เหรอ
นะฮะท่านเอาไปไหนรู้ไหมครับแม้แต่รายการทีวีบางคนบอกว่ามีบ้านนี้เลี้ยง สุนัขจรจัด
อืมอืม
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลวงตาช่วยนะฮะ
อืม
ช่วยโดยที่ไม่ออกชื่อออกนามอะไรต่างๆ
อืม
ครับ
นะช่วยแบบเงียบๆเนี่ยฮะบางทีเดือนหนึ่งสองแสน
ครับ
เป็นฟิกเลย
ค่ะ
สองแสนนะฮะ
เออ
โอ้ให้เป็นรายเดือนเลยเหรอคะ
ใช่ไปให้เป็นรายเดือนนะฮะ
คือทำบุญให้กับสังคมในรูปแบบต่างๆมาก่อนแล้ว
ครับครับโรงพยาบาลจะมาขอให้ช่วยเหลืออะไรเนี่ย
โรงพยาบาล
หลวงตาให้ของไปเต็มรถนะฮะให้เงิน
โรงเรียน
ให้เงินไปอีกโรงเรียนให้เงินไปอีกอ่ะมีน้ำมันไหมไม่มี
ครับ
เติมให้เต็มถังถึงค่อยออกจากวัดคือถ้าออกจากวัดนี่ต้องเต็มถัง
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม ครับก็ก็
แต่โครงการพระป่าช่วยชาติเนี่ยเป็นโครงการที่คนไทยทั่วประเทศรู้จักเลย
เป็นการช่วยคน
ครับครับครับ
ใช่ไหมเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่
ครับ
แต่คุณอบอกคือช่วยมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับโอ้โหแต่กว่าจะเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่นี่สะบักสะบอมนะฮะโครงการช่วยชาติหลวงตาตอนที่เปิดโครงการแรกๆเนี่ยท่านถามลูกศิษย์
อืม อืม
เรามีสิ่งสำคัญที่จะช่วยเราเนี่ยจะช่วยไหม
อืม
อืม
ลูกศิษย์บอกช่วยก็ตอบแบบง่ายๆนะฮะ
ครับ
ท่านก็ประมาประมาณว่าเหมือนท่านมีเข็มเล่มหนึ่งมันหล่นหายจะช่วยเราหาไหม
อืม
โอ้
โอ้ช่วย <laughs> นะฮะ
ลูกศิษย์เนาะใช่ไหมคะ
ฮะฮะ เข็มเล่มนี้มันหล่นอยู่ในทะเลหลวงก็คือ
อืม
ในทะเลมหาสมุทรเราเนี่ย
โอ้โห
ยังจะช่วยเราหาไหม
ครับ
เริ่มเงียบ
โอ้โหลูกศิษย์แล้ว
เริ่มเงียบ
อืม
คิดโอ้นั่น หลวงตางมเข็มในมหาสมุทรเนาะ
อืม
อืม
แต่ในมหาสมุทรนี้ท่านก็พูดต่อว่ามหาสมุทรนี้เป็นมหาสมุทรที่มีคลื่นลมจัด
อืม
เข็มที่อยู่นอนก้นทะเลทรายก็พัดกบไปกบมาเนี่ยยังจะช่วยเราหาไหม
ครับ อ๋อ
<laughs> เนี่ยฮะ นะฮะเพราะนั้น ยากฮะยากเพราะช่วงนั้นเราเรา
อืม
บอกตรงๆนะแค่ไปติดโปสเตอร์ว่าหลวงตาจะไปพระป่าช่วยชาติเนี่ยต้องแบบ
อืม
ไปติดแล้วติดแล้วต้องรีบวิ่งเลยนะ
อ๋
ทำไมอ่ะพี่อ๊อด
วิ่งหนี
อ
ทำไมอ่ะ
เพราะมีคน
ไม่
เพราะว่า
ต่อว่า
มั่นใจ
อ่าค่ะค่ะค่ะ
มีใช่ใช่มีคนและมีโทษนะฮะ
อืม ครับ
คือคือหลวงตาตรงตรงในระหว่างนั้นกับอำนาจรัฐะเนี่ย
อืม
อืมอืม
<laughs> ก็นะฮะคือผมว่าตัวรัฐเองอาจจะไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่หมายถึงว่าคนที่อยู่เป็น
ครับ อืม
ใช่ใช่
ฐานเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เขาก็จะ
มีผล
อืม
ตอนนั้นก็มีผลค่ะ
อะไรแบบนั้น
ใช่ไหม
อ่าฮะฮะ
ครับผมว่ารัฐมนตรีคลัง
ต้องวิ่งหนีนะฮะต้องวิ่งหนีต้องรีบวิ่งหนี
อืมครับ
ค่ะแต่หลวงตาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจของท่าน
ไม่งั้น ใช่ครับที่
ค่ะ
อืม
จริงผมมีอัดเสียงของท่านนะช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะเป็นคำพูดที่ท่านเวลาท่านเทศเนี่ย
ครับ
ท่านจะดุ ดุ
หืม
ลูกศิษย์ทั้งพระทั้งฆราวาสนี่แหละว่า
อืม
ต้องคิดกันให้ดีสิว่ามันเคยมีหรือเปล่าที่พระออกมาทำแบบนี้
อืมครับ
ต้องเหมือนแบบว่าต้องต้องทำความคิดของตัวเองเนี่ยคิดไปซะว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมหลวงตาถึงต้องออกมาแบบนี้
อืม
วันหนึ่งข้างหน้ามันต้องมีอะไรสิ
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหลวงตา
อืม
เออ
ท่านพูดไว้นะฮะตอนนั้น รัฐบาลยังไม่ไม่ประกาศ ยังไม่ประกาศอันนี้ฮะการการ
อืม ครับ
ลอยตัว
รวมรวมบัญชี
อ๋อ
อ่
อืม
อ๋ออ๋อโอเค
าเห็นไหมฮะ
ครับ
เออ
อืม
หลวงตานี่อภิญญาญาณท่านนี่ท่านยังรู้หมดนะฮะคือท่านเป็นหนึ่งไม่มีสองถ้าบอกว่าอันนี้
ครับ
ก็ต้องหมายถึงอันนี้
ครับ
อืม
อย่างอย่างพระเนี่ย หลวงตาท่านพูดเปรยไว้ก่อน
อืม
เปรยไว้ว่า ในวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยงานศพเราเนี่ย
ครับ
รถจะติดกัน ยี่สิบสามสิบ กิโลเลยนะท่านหมายถึงวันเผาท่านนะ
อ๋อ ฮะฮะ
ค่ะ
นะครับ พระก็อืม หลวงตาเราก็เป็นวัดป่าเงียบๆ
อืมครับ
<laughs> เป็นวัดป่าเงียบๆตอนนั้นยังไม่ได้มีพระมหาช่วยชาติไงฮะ
อืม
อืม
คือคือหลวงตาท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะคุยเช่นนั้นแต่ท่านพูดความหมายของครูบาอาจารย์นั้นคือพูดให้ลูกศิษย์เนี่ยอย่าวางใจให้มีการเตรียมตัว
ครับ อืม
แต่ตอนนั้นพระก็ไม่เข้าใจ
อืมอืม
อืมครับ
รถจะไปติดขนาดนั้นได้ยังไง
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะครูบาอาจารย์องค์อื่นเผาก็เยอะแยะไป
อืม ครับ
แต่ มันก็
แต่จริงอย่างที่ว่าเนี่ย
ร่องรอยได้ได้เห็นแล้ว
ใช่
ร่องรอยได้เห็นแล้ว
อืมครับ
นะฮะแค่วันธรรมดาของหลวงตานี่งานทั่วไปประจำปีนี่ก็โอ้โหรถก็ติดกันแบบเป็น เป็นหลายๆกิโลแล้ว
เอ่อว่าแต่ว่านะครับรัฐมนตรีคลังในประเทศไทย
นะฮะ นะฮะครับ ครับ
นะครับหลายคนเนี่ยทำไม่ได้เหมือนหลวงตานะครับบริหารเงินในเป็นหมื่นล้านนี่นะทำไม่ได้นะนะครับ
ครับ ครับครับ ครับแล้วท่านเอาแต่
พี่อ๊อด
มี
ทองนะฮะหลวงตานี่
อืมอืม
เออ
เอาแต่ทองอย่างเดียวแล้วคิดดูสิทองขึ้นมาตอนนั้นหลวงตาออกมาช่วยชาติตอนนั้นประมาณ
ค่ะ
แปดพัน เก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้
อืม
หลวงตาคงรู้ว่าทองจะแพงในปีนี้
เออนะ
ท่านรู้
เออไม่เกี่ยว
คงคงมอง
คือ
ค่ะ
เห็นนะเออ
ผมผมขอเสริมนิดนึงคืออย่างนี้เปิดเลยถือว่าโอกาสเปิดเมื่อวานผมโทรกับครูบาอาจารย์ครูบาผมต้องมาออกรายการนะฮะท่านอาจารย์นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ให้ผมพูดไหม
เออเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้
เปิดเลย ท่านก็บอกเปิดคือวันที่ท่านท่านปฏิบัติจน
เออ
ท่านสำเร็จที่ดอยวัดธรรมเจดีย์
อ่า
อืม
ท่านก็ได้เห็นนิมิตภาพนิมิตภาพเป็นเงาดำคุมประเทศไทย
อืม
ทั้งประเทศตอนนั้นท่านอายุสามสิบกว่าเอง
อืม ครับ
อืม
นานมากค่ะ
นะฮะนานมากนะ
ค่ะนานมาก
สามสิบกว่านิมิตนั้นท่านก็ไม่เข้าใจความหมายคืออะไร
อืม
นะฮะจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งท่านก็อายุประมาณ แปดสิบ
ค่ะ
อืม
ต้นๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
นิมิตนั้นมาปรากฏอีกครั้งในพยานของท่าน ท่านก็ตอนนี้ท่านก็เพ่งพิจารณาแล้วว่ามันคืออะไร
อืม
สิ่งที่ได้ตอบรับนั่นก็คือว่าประเทศชาติกำลังจะพัง
อืม
ประเทศชาติกำลังจะพังแล้วท่านก็พิจารณาว่าใครจะแก้ได้
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
เอาใหญ่สุด ไม่ว่าคนไหนในประเทศทั้งหมดนะฮะท่านพิจารณากลุ่มนั้นก๊กนั้นก๊กนี้ช่วยกันได้ไหมท่านพิจารณาท่านใช้คำว่าเราพิจารณาจนหัวอกแทบแตกแล้วนะ
อืม อืมครับ
อ้าวโอ้โหพระอริยะใช้คำนี้นะฮะ
หาคนช่วยเนี่ยนะอืม
อ้าว จนไม่มีก็เลยต้องสละตัวเองว่าและถ้าตัวเองล่ะ
อืม
จะช่วยได้ไหม
อืม
พอได้ไหม
ครับ
ได้
อ๋
ได้
อ๋อ
อ
แต่ สำเร็จไหม ไปตามทางนี้เถอะก็มีมี
ครับ
นะฮะผู้บอกท่านนะฮะ
อืม
ไปตามทางนี้ท่านจะเห็นแสงลำไรเล็กๆนั่นแหละให้ไปตามนั้น
อืม
อืม
ก็แค่นั้น
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ท่านได้รับการตอนนั้นท่านอยู่ในสภาพก็เป็นมะเร็ง
อืม
อืม
นะฮะขั้นสุดท้าย
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เรียกว่าใช่ครับเดินเดินสมมติว่าเดินสี่ห้าเก้าจะไปโรงฉันเนี่ย
หลวงตาเหรอ
ต้องรีบวิ่งเข้าข้างทาง
อืม
นั่งถ่าย
อ๋
อืม
ลุกขึ้นเดินอีก
อครับ
สี่ห้าเก้าต้องเข้าทาง นั่งถ่าย
อืมอ๋อครับ
ใช่ใช่ฮะท่าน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 เป็นตั้งแต่ตอนนั้น ก็ได้ท่านได้น้ำมนต์ขันใหญ่นะฮะนั่นในในในการถอดยานของท่านเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
อืม
อืม
ท่านกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าว่า จะเป็นการผิดประเพณีอริยสงฆ์ไหม
อืม
นะฮะที่ท่านจะ มาช่วยชาติแบบนี้
อืม
อืม
พระพุทธเจ้าท่านก็ทูลว่าทูลว่า สิ่งที่ท่านทำถ้าเป็นการทำเพื่อโปรดเวไนยสัตว์
อืม
อืม
ทำได้
ครับ
ไม่ผิดประเพณีอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าท่านก็เทน้ำมนต์ขันใหญ่ นะฮะเปียก ทั้งล่างท่านเลยอันนี้ท่านท่านเล่าให้ครูบาอาจารย์ที่
อืม
อ๋อ
อุปถากท่านฟังอีกทีหนึ่ง และท่านก็ลงมาจากนั้น ร่างกายท่านที่อิดโรย อยู่ในสภาพที่ใส่เฝือกอ่อนตอนนั้นรถคว่ำมาด้วยโอ้โหหลวงตาสะบักสะบอม
ครับ อืม
ตอนออกมาช่วยชาติตอนนั้นนะฮะ แล้วก็กลายเป็นโอ้โหพระที่แข็งแรงที่เราเห็นตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์เห็นไหมฮะ
ครับ
ท่านแข็งแรงนะฮะท่านโอ้โหนั่งเทศตัวตรงเด้าเลย
อืม
อืม
นะฮะนั่น
อืม
ก็คือเปลี่ยนเลย
อืม
นะฮะและ
พระที่ถ่ายทอดให้ให้คุณอ๊อดฟังเนี่ยโทษนะท่านก็ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ฮะ
อ๋อเหรอโอ้โห
อื
ฮะฮะฮะ
มครับ
คือคือเรื่องเหล่านี้อาจจะฟังดูแล้วมันน่าจะเหลือเชื่อแต่สำหรับพวกผมคนในวัดกันเองถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รู้กันไม่กี่คน
นะฮะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าหลวงตาบอกว่าคือคือ ในความเชื่อผมผมคิดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวประชาชนจะคิดว่าผมอาจจะเชื่ออะไรที่
ครับ
อืมอืม
ที่
อาจจะอธิบายยากค่ะ
มันมัน อธิบายยากคือผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้ฮะว่า เอ่อความเชื่อของมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งเชื่อตัวเอง
อืม
อืม
ครับ
กับเชื่อในบุคคลที่ควรเชื่อ
อืม
ทีนี้การเชื่อตัวเองบางทีเราอาจจะผิดพลาดได้เพราะว่าความรู้เราก็ยังเป็นความรู้ที่ยังเป็นโลกโลก
อืม ครับ
อืม
มีกิเลสรักโลภโกรธหลงนะฮะแต่เชื่อในบุคคลที่ควรเชื่อเนี่ยหลวงตามหาบัวท่านนั่งสมาธิจนกระทั่งแบบตูดแตกอะฮะน้ำเหลืองไหล
อืม
อืม
ออกจากก้นเปียกจีวรอะ
อืม
ถามว่าคนทั่วไปเคยนั่งอย่างนี้หรือยัง
อ๋อ
ถ้ายังไม่เคยนั่งแบบนี้คุณยังไม่เคยพิสูจน์อย่าบอกว่าสิ่งนี้ไม่มีจริง
อืม
เพราะว่าได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าอัฐิธาตุของครูบาอาจารย์สายกรรมฐานทุกองค์ในท้ายที่สุดเป็นพระธาตุหมด
อืม
แม้แต่เส้นผมเอาไปบูชาเกาะกันเป็นก้อนเป็นพระธาตุนั่นแสดงบ่งบอกถึงความเป็นอริยสาวกแล้ว
ครับ อืม
นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละครับก็เพราะฉะนั้น ผมผมถือว่าผมมองอย่างนี้ว่า
ครับ
ท่านพูดเพื่ออะไร
อืม
เราสมมุติลองสุดโต่งเลยว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดโกหกสิ
ครับ
อ่ะถ้าเป็นคำโกหก โกหกนี้เราได้อะไรจากคำโกหกนั้นผู้ฟังได้อะไรถ้าผู้
อืม
อืม
ฟังเชื่อใช่ไหมพี่กนกถ้าผู้ฟังเชื่อผู้ฟังก็จะทำความดีไงฮะพี่สุวิทย์จะทำความดีไม่กล้าทำชั่วไม่กล้า
อืม อืมครับ
อืมอืม
ทำบาป แล้วดีกับผู้ฟังไหมล่ะ
เออ
อืม
มันก็ดีไงพี่เอาละแล้วถ้าผู้โกหกท่านจะโกหกแล้วท่านจะไปขั้นสูงสุดได้ไหม
แล้วไม่ดีเหรอเออ
อืม
ก็ไม่ได้เพราะนั้นถามก็ถามกลับอีกทีว่าแล้วตกลงท่านที่พูดมาทั้งหมดโกหกเราเหรอ
เออ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ฉะนั้นคุณอ๊อดก็เชื่อบุคคลที่ควรเชื่อก็คือเชื่อหลวงตา
เชื่อบุคคลที่ควรเชื่อ
อืม
เพราะว่าท่านได้พิสูจน์มาแล้วเราจะไม่เชื่อทำไมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเราเชื่อเรามีแต่ได้แต่สิ่งที่ดีฮะ
เออ
เออ
และสิ่งที่ท่านทำมาทั้งหมดเนี่ยฮะพระป่าช่วยชาติพี่สุวิทย์
ครับ
ในสังคมวัดไทยทำกันเยอะแยะ
อืม
ออกเหรียญรุ่นนั้นพระรุ่นนี้
อืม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 
ถูกไหมฮะ
ครับ
หลวงตาก็ทำได้สิถ้าอย่างนั้นก็ออกพระรุ่นนั้นพระรุ่นนี้ออกมาว่านี่เป็นรุ่นที่ช่วยชาตินะ
อืม
ช่วยชาติครั้งที่หนึ่งช่วยชาติครั้งที่สองช่วยชาติครั้งที่สามออกไปสิฮะ
ครับ
รับรองฮะเงินมหาศาลเลยแต่หลวงตาไม่ทำเพราะอะไรเพราะปฏิปทาครูบาอาจารย์พระสายกรรมฐานนั่นคือการที่ใครจะทำบุญเนี่ยจิตนั้นจะต้องเป็นจิตในขณะที่ทำต้องเป็นจิตพรหมวิหารจิตพรหมวิหารหมายความว่าเอ่ออย่างเราเราน้องจอมขวัญไปให้เงินขอทานบน
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะ
สะพานลอย
ค่ะ
ต้องเป็นจิตแบบนั้นคือเราให้เพราะอะไร อยากให้เขา มีสุขอยากให้เขาพ้นทุกข์
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อืมอืม
ถ้าช่วยไม่ได้ก็อุเบกขาแต่ถ้าเขาได้ดีมีคนให้ก็ดีใจพลอยดีใจกับเขาด้วย
เออ
จิตแบบนั้นถึงไม่เป็นจิตแบบพุทธพาณิชย์
อืม
เพราะนั้นหลวงตาจะให้ใครทำบุญท่านไม่ได้เอามาสวรรค์นิพพานมาล่อใคร
เออ
อืม
นะฮะมาพูดจูงใจให้เกิดความแบบโอ้โหฉันอยากไปฉันอยากอะไร
อ๋อ
ท่านพูดเราจะช่วยชาติกันไหมเราต้องช่วยประเทศเรานะเพราะนั้นคนที่ทำนี่มันต้องทำเวลาจะ
เออ อืม
บริจาคออกมานี่มันเป็นจิตที่แบบ
ครับ
ไม่มีสิ่งใดตอบแทนเลยนะไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีเลยนะ
เออ
พระอะไรมาให้เลยนะ
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลย
เออ
นี่นะ
ไม่มีเลยนะฮะ
โอ้โหเข้าใจฮะ
คิด
เพราะนั้น
ครับ
เข้าใจ
โอ้โหกว่าท่านจะรวบรวมเงินมาได้เนี่ยโอ้
คิดอย่างนี้เลยหน้าหนุ่ม
พี่อ
โอ้โห
เลยหน้าหนุ่มเลยใช่ไหมครับ
พี่พี่ออสคุย
อ๋อ
หน้าใสเลยนะ
เรื่องการเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวได้เก่งกว่าตอนคุยคอนเสิร์ตตัวเองอีกนะ
เออ
อ๋อเหรอเหรอ
ครับ
เออ เข้าใจเข้าใจง่าย
ครับ
เข้าใจอ่าค่ะ
นะเป็นรูปธรรมนะ
ครับอืม
ค่ะ
ผมว่าพี่บวชอีกรอบเถอะ
เออพี่เออก็ต้องทำอย่างอื่นกัน
แล้วไปเทศ
ได้ได้ครับแต่
บ้างบวชไป
จริงๆนะ
แต่แต่เผอิญเพราะสายธรรมยุทธ์นี่ต้องมีลูกศิษย์ที่
แล้ว
อ๋อ
ถูกต้อง
แล้วทำไมฮะ
จะอาสาไหมฮะ
ผมติดงานนี้เลย
อ๋อเหรอ
พี่วิทย์ไป
นะครับ
อ่าพี่สุวิทย์แล้วกันนะ
พี่ออสจะไป
เออแต่พี่อธิบายดีมากนะ
อ่าจะไปจะไปที่ที่วัดป่าอีกเมื่อไหร่คะ
เออครับ
ก็ก็จะไปเรื่อยๆครับโดยเฉพาะวันพฤหัสศุกร์เสาร์นี้ผมจะไปจัดดอกไม้
อืม ครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
นะจะไปจัดดอกไม้
อ๋อครับ
อ่า
ผมก็จะรับใช้ครูบาอาจารย์แบบนี้
ครับดี ครับ
ครับ
ทำได้หลากหลายทั่วไปแล้วแต่ครูบาอาจารย์จะใช้ทำอะไร
อืมครับ ดี
ค่ะ
ดีครับอ่านะฮะ
ฮะฮะฮะ
ลูกศิษย์หนึ่งคนในจำนวนมหาศาลของหลวง
ครับ ขอบคุณนะ
ครับ
ตามหาบัวนะคะวันนี้
อืม
ครับ
ตอมแมลงวันกับเราเช้านี้ขอบคุณพี่ออสนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ออสครับสวัสดี
มากครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ